ผัวกับเมียได้มาเจอกันแล้วครับผู้ชมที่เคารพครับ
อ้าว
เรียกพระเจ้า
ไปก่อน
บอกแล้วเนื้อคู่กันแล้วคงไม่แคล้วจากกัน เจอกันจนได้
ยอดรักของพี่ หากเดิมนั้นจะไม่เคยแม้แต่นิด ที่จะปฏิเสธอ้อมกอดด้วยพี่ แต่ยามนี้ อ้อมกอดของพี่มันไร้ซึ่งความอบอุ่นแล้วกันนั้นหรือว่าเจ้าลืมพี่ไปจากใจเจ้าแล้ว
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ฉันคิดถึงพี่ตลอดเวลา นึกถึงอ้อมกอดที่อบอุ่นเสมอ แต่ณตอนนี้ ฉันไม่เหมาะควรเลย ที่จะได้รับ อ้อมกอดแสนอบอุ่นนั้น เพราะว่าฉันมันสกปรกนะ ไม่คู่ควรเลยแม้แต่น้อย
ตองสา จะหยุดเถิด พี่บุกน้ำข้ามเขามา ปกเพื่อมาทวงหัวใจของพี่ หากไม่มีเจ้าพี่ก็มันตายทั้งเป็น
พี่ไม่โกรธฉันเหรอ
พี่หารังเกียจเจ้าไม่ แม้ตอนนี้ตองสา จะเปิดเปื้อนด้วยรอยราคี จะไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวพี่น่ะ จะซื้อแฟบมาฟอกเจ้าเอง จะได้ขาวสะอาดเหมือนเดิม
พี่ไม่โกรธฉันจริงๆเหรอ
พี่ไม่โกรธเจ้าหรอกเพราะว่าเจ้าทำเพื่อพี่ และทุกชีวิต เพื่อลูกหลานแห่งตองอู ยอดรัก เจ้ากลับเมืองกับพี่เถิด ไปอยู่กับพี่ ใช้ชีวิตร่วมกัน เราสองคนจะไม่พลาดจากกันอีก
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะสู้ไปด้วยกัน
ไปกับพี่นะ
มังสินชัยไปเห็นมากับตาครับมีเรื่องที่จะกราบทูลเสด็จพ่อ
ขอเดชะเสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ
มีสิ่งใด
ณเวลานี้เกิดเรื่องใหญ่แล้ว ตองสาขายชาติขายแผ่นดินตกเป็นเมียแห่งมัสลุมแล้วพระเจ้าค่ะ
จริงหรือวะเจ้าบาเพียว
จริงพี่ค่ะ
แม่ทัพมังสีชาติ
ขอเดชะ จึงได้โปรด ในการครั้งนี้ข้าพเจ้ากลับมาแล้ว และพาตองสา กลับมาขึ้นเฝ้าฝ่าพระบาทแล้วพระเจ้าค่ะ
กราบพระบาทพระผู้ยิ่งใหญ่
มาแล้วหรือ
ฝ่าบาท
ทุกคนในแผ่นดินตองอู เคยชื่นชมตองสา ว่าเป็นสตรีผู้กล้า ที่จะไปฆ่ากษัตริย์มัสรุม แต่ข่าวล่ำลือจนหนาหูนัก ว่าเจ้าตองสาผู้นี้ ขายชาติขายแผ่นดิน ยอมเป็นเมียของกษัตริย์มัสรุมใช่หรือไม่
เป็นความจริงไหมคะ
เมื่อเจ้าเป็นเมียของกษัตริย์มัสรุม ก็เป็นหญิงชั่วมีผัวสอง แม่ทัพมังสีชาติ เอ็งอย่าได้อาลัยชีวิตของตองสาเลย รับคำสั่งบัดเดี๋ยวนี้ เจ้าจงประหารชีวิตตองสาต่อหน้าข้า
ให้มังสีชาติประหารชีวิตตองสา
เสด็จพ่อ
ผู้ชมที่เคารพครับ กอดเมียรักร่ำไห้
ขอโทษ ที่พาเจ้ากลับมาหาอีกครั้งหนึ่ง ฝ่าบาท
เป็นเพราะ ประสงค์ พระองค์ท่านสั่ง ก็คงถึงทางสุดท้าย เขาสั่งให้ตาย เราก็ต้องตายไม่มีทางไหน แล้วนั้น ข้าหญิง หน้าชัง ถัดมังสีชาติขอให้ พี่ฟ้า ดาบฟัน
ที่ฟังคำสั่ง ประกาศสิทธิ์ ผมต้อง ปวดจิตประสาท สมองชา ในตาฝาด มันถูกเขาฟาดติกวาน หัวต้อง กำจัด ตัดใจ นี่กรรม อันใด บันดาล
หมดเวลาการแสดงสำหรับคืนนี้แล้วครับ